กลุ่มดาวปูจากราศีที่สี่ เป็นลัคนาราศีกรกฎของผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ราศีกรกฎ ตำนานปู ผู้กล้าหาญ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดน กรีกโบราณ มีชายคนหนึ่งชื่อเฮอร์คิวลิส เขาได้รับพระบัญชาจากพระราชายูริทิส แห่งเมืองทีรีน ให้ทำภารกิจ สิบสอง ประการ หนึ่งในภารกิจนั้นคือ สังหารไฮดรา งูเก้าหัว ที่อยู่ในทะเลสาบเลอนา ไฮดรานั้นมีลมหายใจและเลือดเป็นพิษ เฮอร์คิวลิสจึงต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกัน ขณะที่เฮอร์คิวลิสกำลังจะชนะไฮดรานั้น เทพีเฮราทรงส่งปูยักษ์มาแกล้งรบกวนสมาธิของเฮอร์คิวลิส แต่กลับโดนเฮอร์คิวลิสใช้เท้ากระทืบตาย เทพเฮราจึงนำปูและไฮดราไปไว้บนท้องฟ้า จึงเกิดเป็นกลุ่มดาวปู ดาวประจำราศีกรกฎนั่นเอง ชาวราศีกรกฎจึงเป็นคนที่ให้ความสำคัญต่อคนอื่นมากกว่าตัวเองเสมอ ใครมาขอให้ช่วยก็มักจะใจอ่อนยอมช่วยเขาไปสมด เป็นคนใจดี เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ